เรื่องที่ห้างมีเลยว่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมนายตั้งใจครับห้างมีใส่ อยู่ใส่ มันมีน้ำหรอวะ นี่ครับ กับบรรยากาศตอนแรกๆพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ
มันสิบ่มีบ่นี่
ใส่
มันเป็นตาแสบขนาดเลย
จังเอามา โอ้ยห้างนี้เนาะไอ้หนึ่ง
เอามันก็ห้างซ้ำนี่ตัววัด
ห้างมีพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ โล่งเห็ดครับโล่งเห็ด เห็ดบดเห็ดบด
บ่มีคนโหดเด่น
พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดบดครับห่างหายไป หึงครับเพราะว่า ภารกิจหลายครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้อง โอ้ยบ่ฮดมันก็อันนั้นอยู่ดอก นี่ครับ
ไปลงมากวาด
นี่
ไปลงมากวาด
เห็ดบดพี่น้อง โมโหแล้วอีแม่มั้ง เบิ่งครับเบิ่ง นี่ครับ
วันศุกร์ก็จะสั่งกิโลหนึ่ง
กำลั
นาที่บ้านท่านเนาะ
งออกดอกครับนี่ ออกกำลัง ได้เลยปิดประตูนี่ที่ อากาศมันร้อนครับกลางเว้นบ่ได้เข้ามาหดพี่น้อง
การห่อนปิดบ่ได้กันเนาะ
จะเปิดตัวนี้ขึ้น แต่ว่ามันบ่ล่มบ่ปิดกับบ่เป็นหยังครับ
โอ้คักแล้ว
การนั่นละก็อบ นี่ครับ การหดเห็ด ตัวนี้จะเป็นเห็ดบดครับ
นี่ผสมอะไรนะ
ผสมหยังบ่ นี่คือ รสเปียกๆครับเสาแรงถ้าเป็นไปได้ก็คือเสาเทียงแรงครับผม ต้องรดให้มันเปียกๆเลย เห็ดนี่เอาลงตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวครับ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวน่ะบ่ออกครับ เพราะว่า อุณหภูมิมันหนาวแห้งครับบางหันเนี่ย คือก่อนมันสมบูรณ์ครับ แต่นี่มันก่อนมันเสียแล้วมั้งครับตัว
มันออกอยู่
ออกว่าไผเราไปดึงมันคือบ่ตัดเลย
ใช่
เนี่ยก่อนเนี่ย
นี่
ก่อนดำๆ
ตัด
เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างนี้ครับ โอ้ เบิ่งครับดอกเห็ด
ถ้ามันออก
นี่เฮาสิถามว่าเก็บได้บ่เก็บได้ครับแต่ว่าเฮาสิเก็บตอนมันบานมื้ออื่นเช้าครับ มันจะบานใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องบานใหญ่เลย มันก็จะได้น้ำหนักก็จะ ดอกเห็ดก็จะงามนะครับเบิ่งครับ ดอกหนาครับเบิ่ง หนา เนี่ยแตกครับดอกอ่อนๆครับกำลังออก นี่ก็กำลังออกครับ
นี่ข้างล่างที่ยังมันคือบุคคลออก
ออก
ส่วนมากเลยจะออกแถวข้างบน
อุณหภูมิมันชื้น เย็นมันเย็นเด้พื้นมันเย็น
แถวล่างนี่บ่ค่อยจะนั่นเลย นี่ถึงจะมาออก
พื้น เดี๋ยวก็ออกมันก็เริ่มหนามันยังดำบ่ทันได้ทั่วเบิด คือมันออกนะครับ สังเกตหนาดำๆขาวๆนี่คือเสือมันครับ แข็งเป๊กเลยนี่ครับ นี่คือเสือที่ จากโล่งที่เพิ่นเฮ็ดมาถือว่าโอเคครับนี่ เสือแข็งเป๊กหลายคนบอกว่าการเฮ็ดบดหรือเฮ็ดขอนเฮ็ดบดนี่หรือเฮ็ดกระด้างเฮ็ดยากครับยอมรับครับมันยากแห้งครับ สำหรับมือใหม่คือผมเพิ่งเอามาลองลงมือคือเฮ็ดยากแห้งครับลองผิดลองถูก
นี่กำลังมาออก
อบไปหลายรอบครับเนี่ย ถามว่าเฮ็ดยากเฮ็ดยากครับ แต่พอเฮ็ดได้ก็ราคาดีครับผมพวกนี้จะอยู่ราคาที่
200
200บ่แต่เขาขายอยู่หน้าฟาร์มอยู่150นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเก็บได้มือละ5 ขีด และแรงเสาละ5 ขีดครับตอนนี้เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นก้อนเห็ดที่
เดือนเสาร์นี่ก็
เพิ่นเข้มครับก้อนเห็ดที่เพิ่นเข้มให้ เพราะว่าผมลงเห็ดค้อนแหละพอดีก่อนเห็ดค้อนมีปัญหาแหละเพิ่นก็เลยขอเพิ่นเข้มมันราคาเดียวกันก็เลยเข้มเอาเห็ดบดมาครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเองครับรับมาจากฟาร์ม อีกที่หนึ่งแต่ว่าเขาเอามาเลี้ยงเขาเอามาดูแลเองครับ <coughs> เนี่ยครับผม นี่คือเป็นบรรยากาศค่ำๆครับพอดีเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจเลยครับมีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอเคครับสำหรับผมมื้อนี้ก็ ผมนายตั้งใจมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ฟาร์มเห็ดบดหรือเห็ดกระด้างแล้วครับถ้ามาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายตั้งใจนะครับสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ